นะผม เมื่อกี้หลุดก็แม่งเยอะชิบหายกูบอกเลย เหยียบค้าง เดี๋ยว ไอ โพไซดอน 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 นี่โพไซดอน จากตอนนั้นมาเขาผมไม่มีของเหี้ยอะไรเลย แต่ดูตอนนี้ เต็มไม่ชิบหาย ตังก็มี1,100เช็ดแป้ อยากบอกพ่อนะ ถ้าเป็นอะไรบอกพ่อนะ โอ้
Surprise, motherfucker.
กูละปวดหัวเลย เครื่องค้างนะครับผม เครื่องค้าง เอาเกมหมดหนึ่งเยี่ยม หนึ่งคนขอเกมหมด อันบอกจัดไปชุดแดดนะครับ วันนี้ก็ไปที่ PVP เหมือนเดิมแม่งเมื่อกี้หลุดได้ไงวะไอ้สัตว์อยากเอาเลยชิบหาย ถ้าใครอยากเล่นกับผม ผมก็จะทิ้ง ID ไว้ข้างล่างครับผม เครื่องมันก็ใจเย็นๆดิ โอ้ โอ้โป ซี กูไม่ได้โป เจอเรือผม อีไอ้กระจอกนี่แบบ หมัดคิดเอาเหรอหมัดคิดเอาเหรอ หมัดคิดเอาเหรอ จะเอาเหรอหมัดจะเอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอากับหมัดเหรอ จะสั่งเหี้ย เครื่องมันแหลกอะเครื่องแหลกเครื่องแหลกเครื่องแหลก เครื่องสนอแหลกสนอแหลกสนอแหลก สนอแหลกเครื่องกูนี่แหลก เหี้ยเกือบ มา เก่ง เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง เก่งเออรู้มึงเก่งไอ้สัตว์ไม่ต้องตีกู เครื่องกู โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม <coughs> บายครับผม